ปั๊บ เต็มหน้าครับแฉงเขียวตุยต่อหน้า โอเคนะครับคุณผู้ชมวันนี้เราจะมารีวิวแชงคูสหนึ่งในลูกรักของเรานะครับคุณผู้ชมนี่แชงขาวตัวนี้นะครับก็ผมก็เคยติด top 51 มาแล้วนะครับผมแล้วก็เซตเหรียญที่ผมใช้เป็นประจำเนี่ยก็คือเซตนี้นะครับเป็นเซตที่ผมบอกเลยว่าตึงจัดเลยนะเซตนี้ของผมเนี่ย ก็โจมตีทั้งหมดที่ผมใส่ไปเนี่ยก็คือ 70% นะครับแล้วก็ นี่มีอันนี้สร้างความเสียหาย 5% อีก เอ้ยไม่ใช่เซตนี้ละกูผิด <laughs> เป็นเซตนี้ครับเป็นเซตนี้นี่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  นี่สร้างความเสียหาย 5% อันนี้ก็นี่ 5% อีกนะครับแล้วก็ สิ่งที่สำคัญสำหรับเซตนี้เลยก็คือย่น2เมื่อฆ่าคนซึ่งแชงอ่ะมันเป็นสายฆ่าอยู่แล้วแล้วเมื่อเราใส่แล้ว skill 2เป็น skill ที่สำคัญมากๆสำหรับแชง ทำให้แบบ มันเป็นการ combo อ่ะอันนี้คือแบบฆ่าเมื่อย่น2ซึ่งการใช้ skill 2ฆ่าเราทำได้บ่อยมากก็คือเอา2ฆ่า แล้วก็จะย่น2อีกทีนึงโอ้โหเป็นอะไรที่แบบเป็น combo คอมจ้อยอ่ะคุณผู้ชม ก็เป็นเซตที่ ผมชอบมากๆอ่ะใช้แชงนี่แล้วก็ต้องใช้เซตนี่ มันเป็นเซตที่ดีจริงๆนะครับแม่งโคตรจะอวยแต่ไม่ได้อวยนะครับต่อไปเนี่ย boost ก็ประมาณนี้นะครับ ขึ้น boost 3แล้วก็ว่าจะทำ boost ตันในอนาคตนะรอดูหนวดดำร่างสองผลก่อนนะครับ sup ก็150ครับผมเนาะในอนาคตผมก็จะทำนี่ EX ผมจะเอา EX เลยนะ EX สีขาวมาเป็น sup 10 ตัวเลยเว้ย <laughs> อันนี้ไม่ได้โม้เราจะทำจริงๆนะครับในอนาคตนะว่าจะทำ sup สีขาว10 ตัว แต่ตอนนี้ก็150ไปก่อนนะครับโอเคไปเจอกันในเกม เฮ้ย มนุษย์เงือกมาไงวะเนี่ย <laughs> เอาโอเคนะครับมาแล้วนะครับผมฝั่งนู้นเนี่ยก็มีมนุษย์เงือกด้วยมายังไงวะเนี่ยกูจะรั่วเลย นะครับ แล้วก็มีแชงเขียวนะครับ มันก็มา พูดปุ๊บก็เจอกันเฮ้ยดอทสวยจัดมันเปิดมามันดอทสวยมากครับมาดิมาดิ จะมาวัดเหรอ แชงเกิมเกิมจะมาวัดกับเราอย่างนั้นเหรอแล้วมันแชงใหม่ ปั๊บ เต็มหน้าครับแชงเขียวตุยต่อหน้าเราเลยนะครับ จังหวะนี้วิ่ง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  อุ้ย บุฟเฟ่ใหญ่เปิดว่ะขอเอาหน่อยแล้วกัน ตึงเลยผมบอกเลย ตอนนี้สกอร์อยู่ที่ 4-1 แล้วจังหวะนี้ได้มาครับ บูจัดบูจัดบูจัด เขาวิ่งมาเล่นหน่อยเพื่อน แชงเขียวเจอกันอีกแล้ว <laughs> 40,000 48,000ครับคุณผู้ชมเมื่อกี้ ตัดกรอบมันก่อนนี้ ตายเอ้า กูแค่สะกิดทีเดียวมึงตายแล้วเหรอ 5-0 อีกแล้วครับ